สวัสดีครับ มาพบกับ ปืน FAL ฮะแต่ว่า ตอนนี้ผมบอกก่อนนะครับ ใจผมเริ่มไม่ถึง เปลี่ยนหมวกครับ จะหาชุดเกราะพอดีซื้อเกราะไม่ได้ครับ เพราะว่าพื้นที่เต็ม ถอดเกราะดีหมวกดีเก็บไว้ก่อนครับ เอาไว้ลุยในกรณีภารกิจที่ ช่องเขา ตัวนี้ก็จะใช้ ตัวนี้ก็เด้อ หมวกกับปืนตัวนี้ก่อน เพราะว่า ในเมื่อเราเสร็จแล้วเราก็ไป อย่างไรเป็นกำลังใจเลยนะครับว่าสิรอดกลับมาบ่ เกาะนี่ต้องใส่ต้องได้ไปหาเอาข้างหน้าครับ จะจังได้ได้ครับ อัน เงินซื้อบ่ได้ครับเพราะมันติดช่องเราเต็มไปหมด โอ้ จังไดเนาะ แสดงทีมงานบ่ จังว่าเนาะ เรียนดูหลาย ให้คนหลายมันสิรอดง่ายให้มันน้อยๆพอ <laughs> การจะหนีให้รอดได้กับสมบัติที่ล้ำค่าเนี่ย โอ้ที่โอ้โหคนนี้ก็เพิ่น มี โลโก้ของเพิ่นนี่หรูหราหมาเห่าเด้อ คนไทยเด้อคนนี้ น่าจะเล่นมานานครับพี่น้อง แต่ละคนก็ ผมสังเกตเบิ่งเด้อ บางคนนี่ โอ้โหแล่นเขาใส่เลยครับ ห้ำหั่นโดยที่แบบ บ่ได้เกรงใจไผเลยครับ มันหูอยู่นะว่าเป็นเกมแต่ว่า หนึ่งอ่ะอย่างปืนน่ะก็จะได้มาโอ้ราคาแพงหลาย มัน เริ่มต้นใหม่ก็จริงครับ แต่ว่ามัน โอ้เสียดายทรัพย์สินครับ การบุ่มบ่ามบุ่มบ่ามไปก็ไม่ใช่ว่า เหตุผลที่ดีนัก ดูเพื่อนกันเราก่อนครับ ว่าเขาจะไปทางไหนดีครับ เขาไม่ไปครับเชื่อเชื่อจะไปไป ปั้นใส่แตกก็ได้สูงมาจะหายเลย ไปเก็บของอย่างไรวะ ไปกันก่อนโหลด บ่เอาแล้ว เบิ่งของมึงอะ เบิ่งท่าทางแล้ว พากูไปตายอีกแล้วบ้างกว่า เอา มาทางไกลครับ หลอดไฟหลอดยังไงโอ้ อ๋อมีหยังแน่เนี่ยเอาฮาร์ดดิสก์ เอ้ยเครื่องวัด มันเครื่องมิเตอร์ วัดไฟนะ โอ้ คนเราจะเดินทาง พกสบู่เพียบครับ มีหยังบ่ สิไปเลยเด้มีหยังบ่ ไปก่อนไปก่อน <laughs> โอ้จะตลกตลกเดี๋ยวตายห่าแล้วขี้กากเอ้ยไป ว่าจะตลกตลกเขาแรงก็ใส่ดุมๆเลย ตรงนี้ เขตนี้เขาเรียกว่า ดินแดนมรณะครับพี่น้อง ทุกคนสาอย่างน้อย3กลุ่มครับ3มุมเพราะว่าเคยเกิด ทุกๆมุมเลย เสียงแลนครับ เสียงวิ่งอย่างจุ๊บจับจุ๊บจับ ตกใจเบิดบักห่ากูก็ มึงเฮ็ดกูตกใจเบิดห่ามึง เอาจังไดล่ะ เข้าไปแล้วบ่ เข้าไปแล้วบ่ อีนะจะหลอกกูนะ เฮ้ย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  ตาย คุณ พบกับกระสุนของผม กระสุนของผมนั้น ขึ้นไปหาโมกูดีกว่าเว้ย เฮ้ยซอยกูเลยเฮ้ย มันกูขาไปหนึ่งเลยเฮ้ย มันคือติดตามเฮาเฮ้ย โตซอยเฮาโตต้องเคลียร์ให้เฮาเด้อ โตเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านเคลียร์ให้เฮาเด้อ ตอนนี้ <laughs> ช่วงมึงไปเคลียร์กูขอเก็บของก่อนสิ <laughs> ว่ามันไม่เก็บกันเบิดเลยวะ อ่านหาแดกดากมึง เฮาเก็บแล้วหมู่เอ้ยสิว่าที่เอาอันนี้เขาบอกว่าอะไรสำคัญให้คุณเก็บไว้ในเซฟผมให้คุณ เช่าเซฟก่อนนะครับชั่วคราว ได้ครับ โอ้ตกใจหมดมึงกับโผล่หน้าแหลมๆมาหา ใส่เลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ชักกินไม่ดีเลยเฮ้ย มันยังแน่นรอบๆเฮาเด้เจ้าว่า ข้อยได้ยินเสียงมันแล่น ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเต็มไปหมดเลยแถบนี้ หมู่มันตายไปคนหนึ่งแล้ว แปลว่ามันก็จะเอาคืนตัว แท็ก อย่า แอทแท็ก น้ำพริกปลาร้าสับ โอ้ยไปขีดบอไปดอก แสดงว่าเขาคงบ่เอาเท่าไหร่หรอกเขาเบิ่งแล้วเขาจะเอาแต่ของแพงๆกัน ม้วนนี้ก็พอได้นะ ราคา400 500รวมกันเราอยู่ แยกหมู่เราก็ อยู่เหมือนเดิมไหม ว่าเริ่มถอยดีกว่าแล้วพี่น้อง เสียงแรงกันดูเหลือเกิน เราก็มาหาเก็บเศษเก็บเลยเนี่ยโอ้ยมีคาได้นี่สูนี่ อันนี้มันมีคาหรอก ไปไปอย่าตามไปอย่าตามไป
Understood.
มันบอกว่าอันตรายนะ คอยว่ามันก็จะอันตรายดี พี่น้อง
I'll follow you.
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป แน่นอนครับ ถ้าคุณยังมัวแต่ใจเย็น คุณอาจจะ follow me follow me ไปหาพระเจ้าจอร์จนะครับ เอาจักหน่อยนะตรงนี้ไม่เคยได้เข้ามาห้องนี้ นั่นจะดูถูกเรื่องนี้ยาตากระ เมล็ดพืชพันธุ์ของอันนี้มันก็มีประโยชน์ด้วยครับ รอกูเนี่ย โอ้ กูละเสียวหลังวอบวอบโอ้ยเอ้ย แดดแดดเฮลเฮลว่าซั่น กระโดดก็หลอก กระโดด หลอกไปเรื่อยๆโดดเจาะหลังเลยมึงเอ้ย อยากอายคนเบิ่งตัวกันนี่ ไปบุนะครับ บักคานี่เขาบ้านหลังใหญ่ครับ บอกได้เลยครับบ้านหลังใหญ่นี่ น่ากลัวไม่ใช่น้อยครับ ทรัพย์สินโคตรเยอะเลยครับบ้านหลังนั้น บอกได้เลยว่า มหากรรมแห่งความตายรอท่านอยู่ มันเป็นแหล่งบันเทิงเริงใจสำหรับนักฆ่าครับ ต่างคนต่างเข้ามาย่ำยีกัน เชือดกัน ทั้งที่ ไม่ได้เคยอะไรกันมาก่อนนะครับ พักก่อนนะครับค่อยๆคลาน เขาก็จ่อไปครับ โอ้ สัตว์กันครับฟังเสียงจากแล้ว บอกเลยว่าปืนของเขานั้น เราก็ค่อยๆไปครับ ไม่รู้ จะโดนสอยหรือเปล่า ใจเย็นนะครับ โดนครับ น่าจะจากผมแล้วครับ ผมก็ตกใจครับได้ยินเสียงอยู่ข้างหลัง ไม่รู้ว่าพวกจะเล่นผมหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่น้อง ขอเช็คแป๊บนึงนะครับว่าเราอยู่ตรงจุดไหนของเพื่อน ผมอยู่ใกล้สีม่วงนะครับข้างๆผมเอง ไอ้แดงเหลืองกระจายไปเป็นหน้ากระดานครับ เดี๋ยว นะครับ เจอแล้วครับตะกี้นี้เห็น หน่อยนึงครับ แต่ผมจะลงไปผมกลัวผมขึ้นไม่ได้ครับ โดนอะไร โดนครับดีดดีดดีดเนี่ยดูครับลูกกระสุน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราหรือเป็นเพราะเพื่อนนะครับ แต่ที่รู้ก็คือ เรายิงไปมันหงายท้องอยู่ครับ โอ้กระสุนกินเปลืองครับเปลืองมาก ตอนนี้ก็เสียวเฮ้ยโอ้โห จริงๆด้วยครับ โอ้โห จริงครับพี่น้องโอ้ย เห็นเลยครับ สองคนย่องมาฆ่าครับโคตรโหดเลยครับทีมงาน เห็นปืนแพงอิจฉาครับอิจฉา เห็นปืนผมแพงครับ อิจฉาครับ ผมจะย้อนไปนี่จะคุ้มค่าไหม ดูก่อนว่าทรัพย์สินของเราเต็มไหม มันรู้ได้ยังไงครับมันย่องมาผมว่ามัน นั่น อุ๊ย
Where y'all going?
อืม อืม ต้องซ้ำครับ เสียกระสุนเยอะจริงๆพี่น้อง ผมว่ามันลำบากแล้วครับ งานนี้ กลับไปขายปืนกินครับ ถ้าราคาแพงขนาดนี้ คงจะไม่ไหวแล้วครับ โอ้โห ต้องไปหาปืนสำรองหน่อยครับ โอ้ เมื่อกี้3ศพไปดูสิมันใช้ปืนอะไรกัน มาฆ่าผม ไอ้นี่ไม่ใช่ธรรมดาครับ เขาศพมึงมาฆ่าผมครับ แหมพอจะมาเก็บศพ ไม่ค่อยมีอาวุธซะอย่างนั้นน่ะ เกียร์ฆ่ากูนี่โอ้โหอาวุธเพียบ มันสปอนเซอร์ เยอะจริงๆ โอ้ พกอาวุธกัน ตอนนี้ผมขอใช้อาวุธมันก่อนเด้อ ตอนนี้ผมต้องใช้อาวุธมันก่อนครับ อาวุธของเราเองมันเริ่มกระสุน1แพง2ดูเลยโอ้ เก็บเสื้อเกราะครับไว้นั่นมันมีเกราะครับโอ้โห ผมลืมไปเลยครับว่าเกราะ ไอ้นี่ก็มีอาวุธมีขนมนะครับ แต่เราต้อง สำรองกระสุนเราไว้ก่อนนะครับ กระสุนเราก็มีค่าครับพี่น้อง ผมว่าผมเก็บไป2นะ อีก1ลายอยู่ตรงไหนไม่ทราบ แต่ถ้ามามัวเสียเวลา หายศพไปนี่อยู่ไปดีกว่าครับ โอ้โหพี่น้อง มันไปกัน ตูดฉีกแล้วครับ ไอ้ขี้เกลือเอ้ยปล่อยกู วิ่งอยู่ตั้งนาน สรุปแล้วเหลือแค่คนเดียว พวกมึงนี่ก็ใจดำจริง ตายกันไม่ลากูเลยบักฮามึง โอ้โหที่ตายเพิ่นยังบ่สั่งเสียกันไปโอ้ <laughs> ผู้ใดฮู้บ่สิตายเนาะ เล่นเกมดีเอาแน่บ่ได้เนาะ เจ้าของก็แล่นตัดสินใจแล่นนี่คือ กลางถนนนี่คือเขาเรียกว่าสิ้นคิดแล้วครับ หนึ่ง ใหญ่น้อย ถ้ามันจะฆ่าเรามันก็ให้มีศักดิ์ศรีเลยครับ คือโผล่หน้าแหลมๆมา จะได้ คุยกันด้วยกระสุนนะครับ ย้ำคุยกันด้วยกระสุน เดี๋ยวขอพักหน่อยนะ สังเกตดูว่าถ้าเกิดใครที่เหมือนท้าทายฮะ เหมือนประมาณว่าฆ่าพวกบอทเพลินๆน่ะ มันจะเติมพวกมาเรื่อยนะครับ เติมมาเรื่อย ไม่ใช่ว่ามันหยุดจบแค่นี้นะครับ มันส่งมาเรื่อยครับ มันส่งมาเรื่อย เนี่ยวิ่งๆเงี้ย โอกาส เนี่ยครับ แยกนี้เคยเจ็บช้ำน้ำใจมาแล้ว เพราะคนไทยด้วยกัน เอาผมจะเต็มคราบแล้วครับ ผมก็อยากแวะเข้าไปดูตรงนี้นะครับ ว่ามันมีสมบัติเหลือไหม แต่ผมมีความรู้สึกว่า ถ้าผมอยู่ มีแต่จะเน่าในครับ ขอเก็บเงินตั้งหน่อย เผื่อจะเป็นหนทางสุดท้ายแล้ว แล้วก็มีคนไม่เก็บมาทิ้งครับ ไปเลยครับ ขอลาแค่เพียงแค่นี้ครับ คือลาพวกบอทก่อนนะครับ อย่าเด้อ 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 กูยิงตับแดบเด้อมึง อย่าเด้อ โอ้ย เรามาดูกันว่าตกลง เพื่อนเรามันตายกันหรือเปล่าครับ จังใด จังใดพี่น้อง โอ้ เขาก็สัตว์ไปซีเด้อ เอ้ากูว่าแล้วบักห่านั่นคือสะพายเป้ <laughs> คนเดียว <laughs> ภารกิจครับ รู้สึกว่าจะไปประทับใจภารกิจอะไรสักอย่างครับ ดีครับ มันบอกว่า อ๋อ ดีครับ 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 บอทบอกว่าคุณทำดีมาก ก็ได้จะเป็นไงคุณหมอ ก็ยังดีเนาะ กลับมาปั๊บก็ได้เงินคืนนะครับ จากภารกิจที่เราก็งงๆนะครับ เพราะว่าเราจำไม่ได้ว่า เราตกลงยังไง โอ้ เก็บปืนมากกะกาวาที่ได้ดวลกันได้เลย เนี่ย ใจเจ้าของเว้ย โอ้โอ้ไว้พี่น้อง ผมถอดใจกับปืนนี่ล่ะ ผมว่าติดถอดกระสุนแล้วก็ติด เอามันขายแล้วบ่ไหวแล้วปืนนี่ กินชิบหายเลย ขี้กากเอ้ย บ่ไหวแล้วครับถ้าขนาดนี้นะ เอาบอกตรงเลยว่า กิน ค่ากระสุนกับแพง บางที่บางครั้งเฮาโอ้โหบ่ไหวแล้วครับ โอ้ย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 บอกขายดีหรอก ขายดีโลด ขายสายข่าวไปโลดได้เงินสดๆ บางสิ่งบางอย่างเราค่อยขายที่นี่ดีกว่าพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเก็บครับเดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับกับรีวิว FAL กระบอกนี้คงจะ ไม่ได้อยู่ต่อครับ ก็จะเก็บแต่แกะกล้องกับ ลำกล้องเอาไว้เผื่อใช้รุ่นอื่นได้ แต่ตัวปืนขายแน่นอนครับ หนึ่งกระสุนเปลืองมากครับแพงมาก มันเป็นกระสุนที่รุนแรงบาดเจ็บดีแต่การยิงอัตราเนี่ย บอกเลยว่าโอ้โหหาเงินมาเพื่อใช้กระสุนอย่างเดียวคงไม่ไหว คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กับปืนแพง สวัสดีครับ